ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ อนุบาลสาม โรงเรียนเจริญมิตรค่ะ ในวันนี้
เราก็มาเจอกันในเช้าของวันจันทร์ที่ เจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ในเช้านี้ครูปัดก็มีใบงานเสริมประสบการณ์มาฝากเด็กๆกัน พร้อมแล้วไปกันเลยจ้า เด็กๆมาดูใบงานหน้า ยี่สิบหก และหน้า ยี่สิบเจ็ด ในหนังสือพัฒนาภาษาไทยกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างหน้า ยี่สิบหก กันก่อนเลยจ้า ว่าเป็นยังไงนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นโยงคำให้สัมพันธ์กันและหัดอ่านนะคะ เด็กๆมาดูคำที่หนึ่งนะคะ มีคำว่ากลาง กลออางอกลาง กลางอะไรคะ อ่า กลางคืน คออือนอคืน เด็กๆหาคำว่าคืนให้เจอแล้วก็ลากเส้นให้สัมพันธ์กันนะคะ คำที่สอง สอเอือเสือ เสือไม่โทเสื้อ เสื้ออะไรคะ เสื้อยืด ยออือดอยืด เด็กๆหาคำว่ายืดให้เจอและลากเส้นให้สัมพันธ์กันนะคะ ต่อไปคำที่สามค่ะ ดออือมอดื่ม ดื่มไม่เอกดื่ม ดื่มอะไรคะ ดื่มนม เด็กๆหาคำว่านมไม่เจอ นออุมอนม เมื่อเจอแล้วก็ลากให้สัมพันธ์กันนะคะ ต่อไปค่ะ กอแองอแกง แกงอะไรเอ่ย อ่า ถูกต้องค่ะ แกงจืด จออือดอจืด เด็กๆหาคำว่าจืดให้เจอ แล้วก็ลากไปเลยนะคะ ต่อไปคำสุดท้ายค่ะ ปออือนอปืน ปืน พก พออุกอพก หาคำว่าพกให้เจอ แล้วก็ลากไปเลยค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมระบายสีเขียนชื่อชั้นเรียนด้วยนะคะ และมาดูในตัวอย่างของใบงานหน้า ยี่สิบเจ็ด กันต่อเลยจ้า เด็กมาดูที่คำชี้แจงนะคะ เขียนคำตามแบบและหัดอ่าน ลองมาหัดอ่านคำที่หนึ่งกันนะคะ หออัวหัว จอไอใจ หัวใจ คำที่สองนะคะ รอเอือเรือ บอไอใบ เรือใบ คำที่สามนะคะ บอไอใบ มอไอไม้ ไม้ไม่โทไม้ ใบไม้ คำที่สี่นะคะ ผออูผู ผูไม่โทผู้ หอยอไอใหญ่ ใหญ่ไม่เอกใหญ่ ผู้ใหญ่ คำสุดท้ายนะคะ ยอไอใย มอแองอแมง มออุมอมุม ใยแมงมุม นะคะ เมื่อเด็กๆฝึกอ่านและเขียนเสร็จแล้ว เด็กๆต้องเขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาทางไลน์ให้ครูปัดดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูปัดต้องขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย